กับความเคลื่อนไหวของยูเครนครับซึ่งในช่วงเวลานี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า EU กำลังอยู่ในขั้นตอนการหารือกันที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมครับวาระสำคัญก็คือเรื่องของการพิจารณารับยูเครนเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ EU ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับแนวทางการช่วยเหลือและสนับสนุนทางทหารให้กับยูเครนด้วยนอกจากนั้นอีกด้านหนึ่งนะครับทางยูเครนยังมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่การสู้รบที่ปรากฏว่าเห็นความเสียหายและทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ครับที่เป็นผลมาจากการโจมตีจากทางด้านกองทัพรัสเซียในช่วงที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเป็นลักษณะของหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการยิงโจมตีด้วยขีปนาวุธจากฝั่งรัสเซียในเขตพื้นที่ดานิสกี้ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงเคียฟโดยมีรายงานว่าทางฝั่งรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธ8ลูกเข้ามาโจมตีเมืองหลวงของยูเครนก็คือที่กรุงเคียฟและส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บไปอีก4คนอาคารบ้านเรือนในพื้นที่นี้ได้รับความเสียหายไปบางส่วน ขณะที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า EU กำลังประชุมร่วมกันที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเพื่อที่จะพิจารณาการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของ EU อย่างเป็นทางการซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นในกระบวนการนี้ครับที่ต้องใช้เวลาในการพิจารณานานพอสมควรในการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกใหม่
Been very, very deplorable
ซึ่ง ยังมี กำหนดจะผ่านร่างงบประมาณความช่วยเหลือให้กับยูเครนเพิ่มอีกนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ
over the course of the past months.
50,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 1.9 ล้านล้านบาทที่อาจจะออกมาในรูปแบบของสินเชื่อและเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับการสู้รบกับรัสเซีย ขณะที่ความเห็นของรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนก็มองว่าในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของยูเครนและก็ทางสหภาพยุโรปที่ทางยูเครนเองก็คาดหวังให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงความเป็นหุ้นส่วนและการมีผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อนำไปสู่การพิจารณาและเปิดทางให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของ EU โดยเร็วที่สุด ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็เพิ่งออกเดินทางจากเมืองลอสแอนเจลิสในรัฐแคลิฟอร์เนียมุ่งหน้าไปที่กรุงวอชิงตันดีซีเพื่อเตรียมที่จะหารือกับทางด้านผู้นำยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ด้วยเกี่ยวกับประเด็นความช่วยเหลือยูเครนรอบใหม่โดยการเดินทางมาเยือนสหรัฐในครั้งนี้ของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนถือว่าเป็นรอบที่3แล้วนับตั้งแต่ที่มีเหตุการณ์ความขัดแย้งและการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนครั้งล่าสุดที่มาที่สหรัฐก็คือเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงรอยต่อเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับที่ทั้งสองฝ่ายจะมีการเจรจาต่อรองกันแล้วก็นำไปสู่การพิจารณาในที่ประชุมสภาคองเกรสของสหรัฐเกี่ยวกับการหารือเพื่ออนุมัติเงินช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับยูเครนและอิสราเอลเพื่อใช้สำหรับการสู้รบซึ่งที่ผ่านมานะครับในฝั่งของรัฐบาลสหรัฐพยายามที่จะต่อรองกับฝ่ายค้านด้วยการเสนอให้สิทธิ์ในการแก้กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองและนโยบายในการควบคุมชายแดนที่มากขึ้นเพื่อหวังว่าจะให้ที่ประชุมสภาคองเกรสนั้นสามารถผ่านขั้นตอนและอนุมัติวงเงินช่วยเหลือยูเครนสำหรับการสนับสนุนทางทหารรอบใหม่ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ